สวัสดีครับผมเด็กชายบารมีสุกุมารเลขที่สิบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับห้าครับวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการตอนกิ่งของต้นโกสนนะครับผมซึ่งเราจะ ตอนต้นนี้กันนะครับ มาแนะนำอุปกรณ์ก่อน ต้นโกสนครับเอ่อ ดินใบก้ามปูครับ ถุงทำตุ้มครับ น้ำครับ แล้วก็ ลวดเอาไว้รัดครับ ก็มีด สั้น ครับมาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับเราจะมาทำตุ้มกันก่อน เทดินมาใส่ไว้ในกระถางนะครับแล้วก็เติมน้ำให้พอปั้นได้นะครับ ถ้าส่วนน้ำไม่พอหรืออะไรก็ใส่เพิ่มได้ มี ดินจะมีความชื้นรู้สึกเปียกๆ ต่อมาเราก็จะเอามาเอาใส่ถุงครับ เราจะใส่สักครึ่ง ของถุงพอนะครับเพราะว่า เดี๋ยวถ้าสมมติว่าใส่เยอะเกินไป กิ่งที่เราตอนไว้อาจจะหักได้นะครับ เอ่อ เราจะใช้ลวดในการ มัดนะครับ จะเหลือส่วนท้ายไว้ด้วยนะครับเอาไว้มัดตอนสุดท้าย โอเคนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะมา ควั่นเปลือกออกเพื่อเอาตุ้มไปติดนะครับ ซึ่งเราจะเอา แถวๆนี้นะครับ ควั่นควั่นเป็นวงกลมรอบๆเลยครับ ขออนุญาตนะครับ น่าจะรอบแล้วเนาะ แล้วก็มาค่อยมีอีกที่หนึ่งคือตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็เรามาลอกเปลือกออกนะครับ อ่าฮะ แล้วก็มาขูดขูดนะครับ เพราะว่าขูดจนกว่าจะไม่มีเมือกนะครับ เพราะว่าถ้ายังมีเมือกอยู่แปลว่า ท่อของท่อลำเลียงน้ำและอาหารของพืชยังไอ้นี้อยู่ครับ แล้วก็จากนั้นเรามาทาน้ำยาเร่งรากนะครับ โอเค ต่อมาหลังจากที่เราทาน้ำยาเร่งรากนะครับ เราจะมา กรีดตุ้มเพื่อเอาไปติดกับ ตรงที่เราจะตอนนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ ว่าเดี๋ยวเราจะมา ผูกไว้กับตรงกิ่งนะครับ โอเคครับ แล้วเราจะมาผูกกันนะครับ เราจะผูกจากตรงกลางก่อนนะครับ โดยที่ให้ถุง ถุงตุ้มอันนี้ของเรานะครับ อมตรงสิ่งไอเปลือกที่เรา คว้านออกไปนะ อ่า เสร็จเรียบร้อย โอเคนะครับ และ นี่ก็คือ การตอนกิ่งของต้นโกสนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมารอดูผลตอนที่รากมันงอกมานะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ